ถ้าใครเป็นคอซีรีส์จีนนะคะ คงจะเคยได้ยินคำว่า你良心不会痛吗那么良心是什么良心นะคะ ภาษาไทยเนี่ยก็คือคำว่ามโนธรรม หรือว่าความรู้จักผิดชอบชั่วดีในหัวใจของเรานะคะ ทีนี้เนี่ย你良心不会痛吗ถ้าแปลตรงๆอ่ะมันอาจจะแปลว่า มโนธรรมในหัวใจของคุณเนี่ยมันไม่เจ็บหรอแต่ถ้าแปลอย่างนี้ เราคนไทยก็อาจจะรู้สึกงงๆนิดนึงนะคะ ถ้าคนไทยจะเข้าใจเลยจริงๆ ปกติเราจะพูดว่า พูดแบบนี้ไม่อายปากเหรอจ๊ะ เออ อะไรประมาณนี้ เรารู้สึกว่า เนี่ย ตอนเนี้ยเจียนผู้ใจอ่ะ มันมารับบทเหยื่ออย่างเงี้ย รับบทนางเอกผู้อ่อนแอใดๆอะไรอย่างเงี้ย你良心不会痛吗你有没有良心น่ะ ประมาณนี้ คือเราเห็นทุกคนแบบหลายๆคนออกมา call out คนเขมรออกมา call out เราก็แบบ ด้วยความที่เขาก็เหมือนเราอะเราจริงๆอะภาษาอังกฤษเราอ่อนด้อยมาก ภาษาอังกฤษเขาก็อ่อนด้อยเหมือนกันนะคะ เออ <laughs> แล้วเขาก็ได้แต่ภาษาจีน ใช่เราก็ได้แต่ภาษาจีน แต่คลังคำศัพท์เราอะมันไม่เพียงพอให้แบบออกไปพูดอะไรที่มันเป็นทางการ เพราะสื่อที่เราเสพอะปกติมันก็จะเป็นแบบเนี่ยซีรีส์วาไรตี้อะไรอย่างเงี้ยเราเป็นคนแบบดูข่าวแล้วเครียดมากอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคำศัพท์เกี่ยวกับข่าวหรือว่าคำศัพท์ที่มันแบบเป็นพวกทางการ บางทีอาจจะอ่านรู้เรื่องแต่ถ้าสมมติไปให้ไปพูดพูดไม่ได้นะคะ <laughs> คำศัพท์น้อยมากแต่ว่าพอฟังเยอะๆแล้วเนี้ยในหัวมันก็เด้งมาแบบ你放屁哦อะไรประมาณเนี้ย你放屁哦良心不会痛吗มันเด้งไอ้คำศัพท์พวกเนี้ยออกมาตลอดนะคะ最后我想说的是，如果懂中文的柬埔寨人，能看到这个视频，我真心的希望你们能放下你们的自尊心，然后好好的想一想，好好的听一下外面的世界怎么说你们。对，如果你们现在觉得你们的国家做的是对的，但是别人都说你们做的是错的，那有没有可能，你们收到的信息呢，是有一些偏差，跟别人就是收到的信息不太一样，是不是被谁洗脑了，或者是不是被谁利用了啊？这些我也不知道，啊，你们可以考虑一下，好好想一下，好吧？嗯。